โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิวงกลมนะครับ โจทย์บอกว่าจากแผนภูมิถ้าจำนวนต้นไม้ในสวนแห่งนี้มีทั้งหมด ห้าร้อย ต้น อยากทราบว่าจำนวนต้นมังคุดและทุเรียนมากกว่าเงาะและกระท้อนอยู่กี่ต้น เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ โจทย์บอกว่ามังคุดบวกทุเรียน มากกว่าก็คือนำมังคุดบวกทุเรียนลบด้วยเงาะบวกกระท้อน ใน pie chart เนี่ยมังคุดมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุเรียน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็นำมาบวกกันเป็นวงเล็บแรกเป็นตัวตั้ง และเงาะมีอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กระท้อนมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็นำมาบวกกัน แล้วก็นำออกนำไปลบจากวงเล็บแรก ผลลัพธ์ได้เท่ากับ สี่สิบแปด แต่โจทย์บอกว่ามีต้นไม้ทั้งหมด ห้าร้อย ต้น ดังนั้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อย ต้นก็คือ สี่สิบแปด ส่วนร้อย คูณกับ ห้าร้อย ผลลัพธ์ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ดังนั้นคำตอบคือ สองร้อยสี่สิบ ต้น